อุ้ยหลุด
พี่เหวี่ยงนั้นพี่ ดูนั่นไหนกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับนะวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านแพรวนะครับวันนี้เรามาตามล่าปลาชะโดครับปลาชะโดคลองวันนี้ไม่มีแดดเลยแต่ว่าขออย่างเดียว ฝนห้ามตกแค่นั้นเองครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะโดนอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมก็มากับ มิสเตอร์จอห์นครับเป็น เจ้าของเหยื่อ Riproy ครับ Hello Mr. John.
Good morning.
Good morning. ก็วันนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน ดูดูดู ไม่กัดเว้ยเฮ้ย ตียังไงก็ไม่กัดเดี๋ยวเราลองย้ายไปดูด้านหน้า คุณจอนเขาก็ตีอยู่ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ Cast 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 <laughs> You okay?
Yeah. Yeah.
ยังไม่กัดเลยตี อันนี้มันเป็นบ่อวันนี้เขาลงบ่อ วันอาทิตย์ครับข้างหลังถือว่าทำไม รถมันเยอะแปลกๆนะ ปะ next
Huh?
Next.
Next.
นู่น no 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 นู่น
No นี่
อ๋อ
นี่เยอะแยะ
เนี่ยโบ๊ท
โอเคไม่เป็นไร
เอ้ยมีเรือด้วยเว้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แถวนี้มีชะโดไหมครับ คลองนี้ใช่ไหมครับ อันนี้มันยาวไปถึงไหนครับ อ๋อ ได้ไหมครับ
ถ้าไปคลองมะแกงพี่ออกไปนี่เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ครับ
ก็พอเจอแยกอ่ะจะเจอถนนผ่านอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตรงขึ้นไปทางบ้านแพ้วอ่ะ
ครับ ครับ
คลองมันจะอยู่ก่อนถึงปากทางถนนใหญ่
อ๋อ แสดงว่าของหม้อแกงนี่ปลาเยอะ
ไปเยอะไปโดเยอะ
ปลาเยอะ <laughs> โอเคขอบคุณครับครับเดี๋ยวไปดูไป
ไปดูน้ำด้วยน้ำขึ้นน้ำลง ครับ
let's go yeah ว้าตอนนี้เราก็มาถึง ไม้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า เห็นไหมได้ยินเสียงคุ้นๆไหม ตกปลาไปด้วยฟังเสียงบทสวดไปด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะ
มีปลานี่ปลา เดียวเนี่ยนะ
ครับ
แล้วไอ้ช้อนกับปลาโดมันกินมั้ง เพราะมันกินอ่ะ
อันนี้ตีปลาช่อนกับชะโดครับ
อ๋อปลานิลมันไม่กิน
ไม่กินครับ
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ
อยู่ไหน
อยู่กรุงเทพครับ
โอ้โห มันจะนี่ วันอาทิตย์ว่าง
มาเลาะดูเห็นเขาว่าแถวนี้มีชะโด
เออมันมีมันก็ได้
อ๋อ ปกติเขาไปตีไปตกแถวไหนเหรอครับ
ฮะ นี่แหละน้ำมันยายเนี่ยเคยได้โลตัวเป็นหลายๆโล
เขาตก อ๋อ
มันหมด มันมีลูกกันลืมได้กันเรื่อยก็จะหมดแต่มั้ง มันหมด มาทุกวันวันหลายๆคน คอยมาดักนะเนี่ยแต่น้ำมันยายเนี่ยมาจอดทุกวัน
เหรอ อ๋อ
แต่มันมีมันคงหมดแล้วมั้งตอนนั้นมันได้ผมตัวใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่เลย
ได้เลย ได้มันเอามันมีตัววิ่งเงี้ยแล้วมันก็ตัก ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
เออฉันเห็นงั้นฉันจะพูดถูกอ่ะ หน้าบ้านเราตรงนู้นน่ะ ได้ เออ มันอยู่ในเปิงไอ้สะพานเขา
ส่วนมากเขาก็มาตกตรงนี้เหรอครับ
มันก็ไปเรื่อยไปแหละลูก
อ๋อไปเรื่อย
เออของนี่ไปยันนู่นน่ะ
ๆครับ
ตอนนี้ว่ามันตรงจังหวะมันไม่มีมันก็ไปได้ ได้ไปมั่งไปมั่งเราจะรู้ไหมล่ะ
หมดแล้วมั้ง
หมด
<laughs> คนเยอะกว่าปลาอีก
เออคนเดียวบาบาน
มาบาน
ครับ
นี่ก็ ไอ้คนแรกได้ดีแล้วต่อมาก็ไม่ได้เพราะว่า
ตัวมันไม่มี
ไอ้กู
ตัวมันใหญ่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อ
ใหญ่ มีชีวิตก็คือประมาณ
ยังไม่โดนสักแอะเลย ไม่มีตุ่มไม่มีตามเลยไม่มีอะไรเลย โอ้ย มันจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายฮะ โอ้โห ตอนแรกมันจะมีตามมากัดอยู่แต่ไม่ใช่ฮะ เกาะอะไรก็ไม่รู้เป็นคลื่นดันมาเฉย แต่มาดูฝั่งนี้มั่ง ต้องมี เนี่ยครับ ปลาช่อนอันนี้กัดเป็น พอลลี่นะครับที่จริงผมตีชะโดตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าไม่กัดไงก็เลย ลองตีปลาช่อนดูครับกัดเลยครับนี่ครับพอลลี่ เนี่ยปลาช่อนเนี่ยปลาช่อน
เย้
โอ้ยทั้งวัน โอเค มาหลังจากเมื่อเช้านี้ ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งแต่ว่าซึ่งตัวมันไม่ใหญ่มากแต่แบตกล้องหมดเสียดายมันกัดดุมากเลยคนแบบดูดตุ๊บอย่างเงี้ย แล้วผมก็สับ แล้วก็ได้มาเลยนะอุ้ยแต่หมายนี้สวยเว้ย ดูดิ เห็นไหม นี่สวยเว้ยสวยเว้ยสวยเว้ย มันมีปลาช่อนอยู่มั้ง ไม่รู้เหมือนกันเขาพาผมมาแต่ว่ามันเป็น แนว street ก็เดินตกนั่นแหละนะ เดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยหมายนี้ น่า skip เข้าไปผมว่ามันต้องมีปลาช่อนแน่ๆ เดี๋ยวมาดูกันโอ้โหหมายสวยเว้ย ไป อุ้ยหลุด โอ้ยหลุด หลุด
อ๋อว้าวว้าวว้าว
<laughs> Excuse me?
Huh?
<laughs> I want police.
Okay.
I want police more. Yeah. Yeah. โอ้กัดหลุดไปแล้ว ตัวแรก กระชากคามือเลยถ้าเห็นในคลิปนะ แบบดึงไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ กระชากคามือไปเลย แต่มันตัวไม่ใหญ่หรอก แต่เราเหยื่อเราไปกินละ รถตามหลังมา go go go
หมาชนหล่น
ไปได้ไหมครับ
ไปได้ไปได้หมาจะชนหล่น
ไอ้เหี้ย
ชนหน้า
เมื่อกี้เห็นตรงนู้นมีลูกคอกอยู่
ตรงไหนครับ
เนี่ยตรงที่ก็ตัดหญ้าแต่แบบ
อ๋อ
คอกอยู่
เสียว
หัวจมูก
บ้านเลย
ปลาช่อนเหรอครับ
เออหัวชน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวลองไปดู ผมลองตกตรงนี้ดีกว่า
เออเออตรงนั้นแหละ
ครับครับ น่ามีอยู่ตรงนี้
ใช่ลูกคอก
อ๋อ
พี่อย่างนั้นพี่ โอ้นั่นไหนกัดแล้ว
ด้าน
กัดแล้วกัดแล้ว อุ้ย
เรียบร้อย
โคตรเก่ง
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเฮีย ช่อน
ดู
ไอ้ช่อนใหญ่
ใหญ่อุ้ย
โอ้
ไม่ได้ใหญ่เลย
ไอ้สัส งัดข้ามมาเลย งัดข้ามมาเลย
พี่ ขอช่วยไหม
ปลาช่อน
มันกัดต้นถุงด้วยนะเนี่ย
ใช่
เอาไม่ออก
Water little bit and fish on right. Water.
ถึงไม่ออก
ไม่พี่ ปลดเราต้องปลดผมก่อน แป๊บนึงนะ นี่
จะออกว่าเบ็ด
มีกัดพอลลี่นะ ใช้ สวยๆเป็นไงเห็นพี่ตกเฟี้ยวปะ
เฟลครับ
<laughs> ของจริงของจริง เดี๋ยวน้องเขาช่วยปลดครับเอาไปกินไหม
ไม่เอาครับ
ไปเลยโยนเลย ปิ้วไปแล้ว
เลี้ยว
มา
ไปเลี้ยว ตัวเล็ก
เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเมื่อกี้ปล่อยไปละ มันมีอีกแน่ๆใช่ไหม
ครับ
มันมีอีกแน่ๆไหม มันมีนะครับแต่ว่าเราต้อง อ่านหมายคือแบบว่า ปลาช่อนอ่ะมันชอบอยู่น้ำตื้นเราก็ต้องหาที่มันมีน้ำตื้นๆตีนะ โอ้ มีน้ำตื้นไว้หาตรงน้ำตื้นๆนี่แหละปลาช่อน
ผมก็เคยพี่ตอนนั้นผมก็ ไม่รู้เรื่องอะไร ใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ยผมตีเบ็ดแม่น้ำอยู่ตรงคลองพี่รู้ไหมผมได้อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้กิ่งไม้ตรงเนี้ย อันใหญ่มาก เอ้ย อยู่ไหนบ้าง
เจอคอกปลาช่อน ว่าละทำไมเห็นอะไรเหมือนปลาเล็กแต่มันไม่ใช่มันเป็นปลาช่อนนะเดี๋ยวไปดูกันเฮ้ย ไม่งั้นก็คอกชะโดมีสองอย่างนี่แหละ เหมือนคอกชะโดเลยอ่ะทุกคน เหมือนมาก
นี่ไง
หรือว่าคอกชะโดวะ
ตัวจริงๆมีตัวเลย
ฮะ
เฮ้ยพี่ได้ของ
พี่เห็นตั้งนานแล้ว
นั่นแหละข้อเมื่อเช้าที่ผมเจอ พี่มันมาแล้ว
มันกัดปะ
ถ้าพี่เอาคันกะว่าจะฟาดมันหนีแน่มันกลัว
เหรอ
เฮ้ยลงนั้นไม่ต้องหนี
เหมือนคอกชะโดเลยอ่ะหรือว่าคอกปลาช่อนเหรอ
ข้อชะโดเหรอพี่ ไม่ก็ข้อกระสง
เหรอ
ใช่
อ๋อ
ไปดีกว่า ไอหมานั้นมันยังอยู่ไหมอ่ะไม่กล้าไป
อยู่ เราอยู่เฉยๆอย่าไปมองมันดิ ถ้ามองมันมัน วิ่งไอ้นี่มันวิ่งจะกัด
ผมเป็นคนที่กลัวหมามากพี่อะไรไม่กลัวกลัวแต่หมา
อ่ะ
สิงโตผมไปที่สวนสัตว์มาแต่ปุ๊บผมไม่กลัวหมาเห่าทีนึงผมวิ่งเต้นกลับบ้านแล้ว
อ่ะ ขนาดนั้นเลย
ใช่พี่ ไปที่สวนสัตว์สิงโตมันมาทีไรผมไม่กลัวนะแต่ หมาหน้าวัดอะพี่ผมเดินไปวัดอะ
อ๋อ อ่าฮะ
ผมยังไม่กล้าเดินไปเลยพี่ มันดุมากหมา ไม่กล้าไปเลยอะ
ไม่วิ่งออกมาซัดสักทีนะ
ผมกลัวมาก นี่แหละพี่ตุ้มเขาพักเติมพลังด้วยเรือแบบนี้แหละ ผมเห็น
อะไรนะ
เขาพักเติมพลังด้วยแบบนี้แหละพี่
อ๋อ
เขาเติมพลังด้วยก๋วยจั๊บตอนนั้นเขางัดชะโดอยู่ใช่ไหมพี่
อือฮึ
ทำไมพี่ตุ้มเขาชอบล่าชะโดจัง
สนุกแรงมันเยอะ
ปลาอื่นไม่เคยล่า เขาก็ล่าเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาเอาแต่ชะโด
เออพี่ก็อยากได้แต่ชะโดเนี่ย
ผมก็อยากได้แต่ว่าไม่เคยได้เลยพี่ โอ้ถ้าพี่ มีเหยื่อพวกแบบ อะไรแบบพวกปลั๊กติดมาพี่เอาไปตีใต้โรงเรียนอะ เรียบร้อยได้แน่ อุ้ยนั่นน่ะพี่นู่นน่ะ
นู่นอ่ะ พี่ต้องเดินข้ามไป
ผมพาไปได้นะพี่ ผมพาไปได้นะ ในนู้นไม่มีหมาบอกเลยพี่
นี่ไง มีเรือ
แต่ว่าข้างในมันยังมีตัวอยู่นะ ใจช้า ไปแบบไม่เกรงใจใคร
เรียบร้อย
แต่
รออะไรอ่ะ
ทำไมเขาต้องหนีแจกของ แต่ข้างในนั้นผม
อุ้ย
ที่ว่าไฟแตกอย่าง ไอพี่เอผมพาไปข้าม ระวังเหยื่อขาดนะพี่
ไม่น่ามีพี่ว่าข้างในอ่ะมีแน่ๆเหรอ
ใช่แต่ตรงนี้หมายแตกแล้ว แต่ก็เรือมันวิ่งไงพี่
ฮะ
เรือมันวิ่ง
เออเฮ้ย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  สวัสดีครับขอบคุณครับ แถวนี้มีคนมาบ่อยไหมครับ
มีแต่เด็กๆมาค่ะ
อ๋อ
แต่ก็เคยมียูทูบเบอร์มาบ่อยนะพี่
เหรอ พี่ก็ รอไปเรื่อยเปื่อยแหละ โดนหมาบ้างโดนผีบ้าบ้างโดนอะไร <laughs> ฮะ
พี่บ้าอะไรเหรอพี่ พี่บ้าคือ
ก็พี่คุยกับเขาเขาก็ไปอีกเรื่องนึงอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออคุยไม่รู้เรื่อง
พี่บ้า
<laughs> เออพี่เรียกเขาผีบ้า
แล้วพี่เคยขับรถไปแล้วมีคนตายไหม
โอ้ยไม่มีหรอก
อุ้ยใช่
ไม่มีครับ
หมายถึงถ้าเหยื่อพี่ขาดพี่ก็จะได้เอาของผมผมมีเหยื่อมา
อ๋อ
ที่พี่ลองตก อันนี้พี่ใส่กิ๊บไหมเนี่ย
หึ
พี่ใส่กิ๊บไหม
ใช่ครับ
ก็ตามถ้าพวกเหยื่อนี่มันไม่มีพวกกิ๊บนี่มันก็ ลำบากนะพี่
อืม ไปเฮ้ยปลาช่อนปลาช่อน
แต่พี่
ช่อนปลาช่อนเลย
ตามไหมพี่
ไม่ตาม
หนี
เออมันไม่หนีหรอกเหมือนมัน
พี่ลอง
กัดอะไรสักอย่างแล้วมันก็วิ่งไปอ่ะ อ๋อ
พี่ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อกอบครับ
วันแล้วพี่ตั้งเพจชื่อก๊อฟ
อ้าวแล้วถ้าพี่ไม่ตั้งชื่อพี่ตั้งชื่อใครอ่ะ
ผมก็คุ้นๆอยู่
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งวันสำหรับการ มาตามหาชะโดที่ สมุทรสาครแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ได้ปลาช่อนมา2ตัวด้วยกันนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้า ว่ากันใหม่ ถือว่ามาเปิดประสบการณ์การ streetfishing แล้วกัน แล้วก็ skipping ด้วยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยที่มาเดิน streetfishing แบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเฮ้ยกอนี้มันต้องดูปลายังไงต้องอะไรยังไง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ครั้งนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็มากับมิสเตอร์จอห์น goodbye แล้วก็เดี๋ยวก็อันนี้ก็กลับกรุงเทพละไม่ไหว เหนื่อยทั้งวัน <laughs> จะไปช่อนสองตัว <sighs> Go home go home.